If we all go down, if our time is now, we could let everyone know we were here. We could be legends.
โอ้หินสองมีนี่หว่า
โอ้กำลังจะดันเลย
เออแล้วเว้ย
หินสองตาย
อยู่ไปปั๊มยาปั๊มยา
เย้สิยิงยิง
มันถึงสามคนเลยเหรอวะ
กูมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไม่ไม่ไม่ไหว
มามามาเร็วเร็ว go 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 go
ไม่ได้แล้วไม่มียา
ตายว่ะ
ไม่มียา
ไม่
แม็กก็หมด
จะวิ่งเข้า
ตายสามพี่
ไอ้สัตว์เลยก็
เยโดให้เวลาดิสด้วย
ใครใครบอก
แทนลงจบรถเยอะอ๋อไอ้เหี้ยคิว
ไม่เกิดหินสองอ่ะเกิดซ้อนนะพี่โม่เหรอ
ผมมั้ง
เออ
น่าจะเป็น
มันเยอะวะ
มีตัวนึงมีตัวนึงมีปืนปะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะพี่เอา
แดงเดียวผมวิ่งไปถึงหินนี่แหละ ไหนอะตรงไหนวะ
เหี้ยตายกู สวย
เหี้ยลง เฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนเพื่อน
ว่าว่าว่า โอเคโอเคผมดูซ้ายอยู่ผมดูซ้าย
โอ้โห แม่
เฮ้ยมันจะต้องยิง
มันตาย
ตาย
โอ้ตายเลย แอร์เวสอยู่ไหนพี่
ไม้หักหน้าโดน
แอร์เวสตายแล้ว หลังโพสหลังโพสหลังโพสโหล หลังโพสตาย
บ้านเราที
ไล่แอร์เวสนะเพื่อนอ่ะมาเก็บเลย หลังโพสมีอีกตัวหนึ่งพี่ ผมเคลียร์กัน
ที่สักมันของโคตรน่ากลัว
เฮ้ย
บ้านปิงเข้า ขอเก็บของไอ้พวกแป๊บนึง น่ารำคาญ ไม่ตายว่ะ
ตายป่ะพี่โมง พี่โมงร้อยแอมนะ เข้าเลนแล้วอ่ะพี่
เก็บเก็บเอลเอสให้นะ
พี่ไปเลนแล้ว ตาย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 
ตายตายมันตาย
ตาย ตายอีกตายสามพี่
Four hundred. Huh? How many?
เอ่อเหมือนดินเข้าแต่งหล่อมากเลย
I sent you
สองตัว
One hundred. One.
สามตัว
Four hundred. ถ้าเราจีนเหรอ
ตาย ไม่ตาย เดี๋ยวรัดโล่งใจเย็น
ได้บาเดบูมที่แปดลูกแล้ววะ ไม่ล็อก
โอ้ยเหี้ยคมว่ะ
ตายอ่ะ
มันนะมันคมมากอ่ะ
ตายปะ
ไม่ไม่ไม่มันตายพี่ ฮะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยกระดอ อะไรโดนรูด ตาย
โอ้ยจะมาลูกกู
ใครวะ
ตัวแอป ขวางอ่ะ ระวัง ผ่านมันจะ
ตาย
ตายหมดเลยเหรอ
ยังยังยังอยู่ด้านล่าง
เออยิงตายสามอยู่ด้านล่าง
พี่โม่ฉีกฉีกได้ปะ
บีเอสไปไหนละ
ไม่ใช่ บี เอส เอ
ไม่ตายป่ะ
แอร์เวตาย
ตายแล้วนึง เอตาย
ล็อกซ้ายล็อกซ้าย
ล็อกขวาอยู่
ตายหาหมดเลย
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยหลุดใช่ ยิงดาว
ตายหนึ่ง
ไม่ว่าจะเอาสไนด์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยผมถอยนะผมถอยไป
เฮ้ยสไนด์ดิ้นก่อนนะ
ดิดดิดเลยดิดเลยเดี๋ยว
ตายตายตายตัว เดี๋ยว
โอ้โห
พี่โมถอยมาดีได้ปะ
ดีได้อยู่แล้ว
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม หนึ่ง
แอปแอปข้างหน้าเรา
ไอ้เลเซอร์
พี่ คิว บี แซด มาแล้ว
ไป
โคตรตายเลย